สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ในเกม Monster Hunter Generations Ultimate นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาสู้กับ เอ่อ มังกรทะเลทราย Nibelsnarf นะครับ อืม ตัวนี้ครับ แต่ว่ารอบนี้ที่ผมไปสู้เนี่ย ผมจะใช้อาวุธชนิดใหม่ครับ ก็คือดาบยาว ดาบญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียม Sonic Bomb ไปเยอะๆครับ นิบเบลนะครับ ผมจะขอเรียกสั้นๆว่านิบเบล นิบเบลเนี่ย เริ่มแรกมาถึงเนี่ย จะอยู่ที่แผนที่ map ที่เจ็ดนะฮะ เอ้า ลืมกินยา คูดิ้ง โอ้ย เหลือสองขวดเองว่ะ ลืมเอามาจะพอไหมเนี่ยนี่ครับ เราสามารถตีเหงือกของมันได้นะครับ เหงือกมันเมื่อกี้แดงๆที่อยู่บนหัวมันครับ แล้วก็สามารถจะตีลิ้นไก่ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันมึนแล้วอะฮะ ถ้ามันนอนหงายใส่แล้วปุ๊บก็ตีลิ้นไก่ได้เลยครับ แล้วก็เรายังสามารถใช้นี่ อ้าว เวรกรรมไม่ขึ้นว่ะ <laughs> นี่ครับ ออกมาแล้วโอ้โห เกือบโดน มันจะพุ่งขึ้นมาจากทรายนะครับ ดาบยาวก็จะมีความคล่องตัวมากกว่าค้อนอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่มันไม่สามารถป้องกันได้นะครับ แต่ก็จะมีท่าต่อคอมโบแบบยาวๆเลยแบบคอมโบได้เรื่อยๆเลยอ่ะ อืม ชับ โอ้ยเกือบโดน ขี่หลังครับ ขี่หลังปักเลย ดาบปัก จึกจึกจึก เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันดิ้น นี่ครับ มันจะอ้าปากแล้วครับ ให้เราเข้าไปฟันลิ้นไก่มันได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นลิ้นไก่หรือเปล่า เอ้า โถเอ้ย ดาบทื่ออีก อืม แตกแล้ว ซากุระสแลชนะครับ โอ้โห ท่านี่แบบคอมโบกระจุยกระจาย เอ้า ชับ ชับ อุ้ย โอ้โห เกือบโดน อืม ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง อ้าว หายว่ะ ปึ๊บ ผมอยากจะฟันเหงือกมันเหลือเกิน อืม นอนพึ่งเหงือก อ๋อ นอนพึ่งเหงือก เฮ้ย ใจเย็น สับเหงือกเรียบร้อยครับ เหงือกแตกแล้ว เอ๊ะ ถ้าผมปาโซนิกบอมจะเด้งเหรอ ไม่เด้งเว้ย อ้าว ทำไมมันหนีไปแมปสามแล้วอะ แมปสามของ ของแผนที่นี้นะครับ มันจะเป็นแมปที่ monster ใกล้ตายหนีไปนอนนะครับ มันจะตายแล้วเหรอ ตีแป๊บเดียวเอง อ้าว หนีมานอนจริงด้วย เอาไม่ใช่เว้ย หนีมากิน หนีมากินอาหาร หนีมากินศพเหรอ หนีมากินศพไอตัวสามเขาเหรอ นี่ไง นี่แน่ เฮ้ย โอ้โห ชับ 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 แทงเหงือก แทงเหงือก ชับ ชับ โอ้โห เอ้ย โดนงับ มังกรระดับ แรกๆเนี่ยครับ มันจะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนมังกรสักเท่าไหร่นะ <laughs> ดูไอ้ตัวนี้นี่ หน้ามันเป็นแบบปลาตีนอ่ะ นี่ ชับ ชับ ล้มครับ ล้ม ล้มก็โดนดิ โห ทื่อแล้วครับ ดาบทื่อแล้ว ต้องรับดาบก่อนนะครับ จะโดนกัดไหมเนี่ย หืม นี่แมวผมฮิวได้ด้วย เอ้า โธ่ ลืมมอง อ้าว ไปไหนแล้ววะ อุ้ย หืม เกือบโดน สับกระดองเลย ชับ หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้ว เดี๋ยวยิ่งไประดับความยากมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับ เวลาในการใช้ต่อสู้กับมังกรแต่ละตัวเนี่ยก็จะมากขึ้นไปด้วยนะครับ บางตัวเนี่ยสู้นานถึงแบบ สามสิบสี่สิบ นาทีเลยนะ แล้วยิ่งบางตัวเนี่ย ถ้าอาวุธเราไม่ดีพอนะครับ โอ้โห นู่นเลยครับ ห้าสิบ นาทีก็ยังชนะไม่ได้นะครับ จบ quest ก็ยังไม่สามารถชนะมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บของนะครับ วัตถุดิบจาก monster เหล่านี้เนี่ยแหละ แล้วก็มาอัพอาวุธ อัพชุดเกราะให้แบบ โหดๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปลุยกับพวกมัน โอ้โห กิ้งหลบไม่ทัน ชับ อยู่บนสันทรายเหรอ สันทราย อ่า มันน่าจะตายมั้ยเนี่ย สับกระดอง รอบนี้มันน่าจะหนีไปนอนแล้วล่ะครับ ผมเห็นมัน วิ่งหนีแล้ว เดินแบบกระเพื่อมกระเพื่อมแล้ว <laughs> กระเพื่อมกระเพื่อม <laughs> เดี๋ยวรอบนี้ผมจะจับมันแล้วกันนะครับ วิธีการจับ monster ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิด monster หลับอยู่เงี้ย หรือว่า monster อ่อนแอปุ๊บเนี่ย ให้เราวาง trap นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ครับ ปาใส่ครับ trap bomb ครับ เรียบร้อย ปาใส่สองลูกปุ๊บมันก็จะหลับเลย พอหลับปุ๊บเนี่ยก็จะจบ quest ภายใน ยี่สิบ วินาทีครับ นี่ไงนอนหลับ นอนหลับลูกโป่งขึ้นเลย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาในการต่อสู้ไปเท่าไหร่วะเนี่ย อ้าว กดดูไม่ทันอีก โธ่ <laughs> เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ จะต่อสู้กับมังกรตัวไหนครับ คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ